เรียนท่านคณะกรรมการทุกๆท่านครับ กระผมเด็กชายปัญญพล ปะกัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดง ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองบัวแดง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตหนึ่ง วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อการรู้คุณค่าในตัวเอง การรู้คุณค่าในตัวเองมีความสำคัญมากต่อความสุขของคุณ หากคุณไม่ได้รู้สึกดีต่อตนเอง มันยากที่คุณจะรู้สึกดีต่อสิ่งอื่น ท่านผู้ฟังครับ ในบางสถานการณ์ทุกท่านเคยรู้สึกไม่ได้รับความสนใจ หรือไม่ได้รับความสำคัญเท่าที่เราต้องการหรือเปล่าครับ บางทีก็รู้สึกว่าเราไม่มีความสามารถพอที่จะทำอะไรได้เลย แถมพอยิ่งเปรียบเทียบกับคนอื่น ยิ่งรู้สึกน้อยใจขึ้นมาเสียอย่างนั้น นี่คือผู้ที่รู้คุณค่าในตัวเองต่ำ มักมีอาการอ่อนไหวต่อคำวิพากษ์วิจารณ์มาก กลัวการเข้าสังคม มักเรียกร้องความสนใจ กังวลกับภาพลักษณ์ของตัวเองมากๆ พยายามเอาใจคนอื่นมากเกินไป และไม่กล้าปฏิเสธ ยึดติดกับความสำเร็จมาก ไม่ยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ครับ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติ หลายคนเคยรู้สึกแบบนี้จากสถานการณ์ที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าตัวเรามีอาการเหล่านี้มากเกินไป ไม่ต้องกลัวไปครับ เพราะเราสามารถรับมือกับความรู้สึกเหล่านี้ได้ หากมีภูมิคุ้มกันใจดีๆ ที่ชื่อว่า การรู้คุณค่าในตัวเอง Self Esteem หรือการรู้คุณค่าในตัวเอง ก่อให้เกิดความสุข ความสุขที่ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ก็ล้วนทำให้คนเรานั้นมีพลังที่ดีได้ ดีทั้งร่างกาย ดีทั้งในเรื่องของจิตใจ การเสริมสร้างและพัฒนาตนเอง เพื่อให้เป็นผู้ที่รู้คุณค่าในตัวเอง เป็นสิ่งที่เรียนรู้และพัฒนาได้หลากหลายวิธีเช่น เราไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จเหมือนใครๆ ก็มีคุณค่าได้ หาจุดแข็งของตัวเอง ยอมรับจุดด้อย เรื่องเล็กๆที่ฉันภูมิใจ ลองเล่าให้คนอื่นฟังดูบ้าง ใจดีกับตัวเองขึ้นอีกนิด และคำชมเล็กๆน้อยๆ สามารถทำให้โลกสดใสขึ้นได้นะครับ คุณค่าในตัวท่านนั้นมิได้ขึ้นอยู่กับว่าใครมากำหนดค่าให้ท่าน แต่คุณค่านั้นอยู่ที่ท่านมองเห็นคุณค่าในตัวท่านเองต่างหาก ท่านผู้ฟังครับ ความสามารถในการรู้คุณค่าในตัวเอง หรือการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และการยอมรับตัวเองเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ครับ แม้ว่าจะยาก หรือต้องใช้เวลาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำไม่ได้ ถ้าพยายามและทำได้สำเร็จก็ถือว่าคุ้มครับ เพราะจะช่วยให้ชีวิตของเรามีความทุกข์น้อยลงและสุขง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นความดีที่ส่งผลถึงคนรอบข้างด้วย เนื่องจากเราทุกคนเป็นสิ่งแวดล้อมของกันและกัน คนที่มีความสุขจะส่งผลให้คนที่อยู่รอบข้างมีความสุข อารมณ์ดีไปด้วย ดังนั้นการรู้คุณค่าในตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยพัฒนาเราไปสู่การเป็นบุคคลที่สมบูรณ์ได้ในที่สุด โดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันที่กำลังมีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างหนักทั่วโลก ส่งผลต่อสุขภาพกาย สุขภาพจิต ความเป็นอยู่และเศรษฐกิจอย่างรุนแรง การรู้คุณค่าในตัวเองยิ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คนเราสามารถเผชิญกับความเครียดได้อย่างเหมาะสม ขอเป็นกำลังใจให้ประชาชนคนไทยทุกท่านที่กำลังประสบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า อยู่ในตอนนี้ ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปครับ ขอบคุณครับ